ขอเชิญร่วมงานประจำปีวันคล้ายวันกำเนิดองค์เทพเจ้าเสี่ยงไช้ถงจื้ออากงณบ้านเลขที่ แปดสิบห้า หมู่ แปด ตำบลบ้านปลก อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามเริ่มงานวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ และวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีองค์เทพเจ้าเสี่ยงไช้ถงจื้อทำพิธีเปิดงานขึ้นที่กงเต็งเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์เย็นเก้ารูปวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีอากงเสี่ยงไช้ถงจื้ออัญเชิญหลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อพระร่วงแม่ตัวเหนียยี่เหนียซาเหนียประทับส่งเพื่อประพรมน้ำมนต์แก่ลูกศิษย์ทุกท่านและนำลูกศิษย์ตักบาตรเช้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเปียสิ่งของมงคลของอากงเสี่ยงไช้ถงจื้อเวลา สิบสี่นาฬิกาไหว้ดวงวิญญาณไร้ญาติหอเฮียตี อย่าลืม ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอเชิญศิษยานุศิษย์ของอากงแต่งกายด้วยชุดสีแดงหรือสีขาวร่วมงานประจำปีวันคล้ายวันกำเนิดองค์เทพเจ้าเสี่ยงไช้ถงจื้ออากงณบ้านเลขที่ แปดสิบห้า หมู่ แปด ตำบลบ้านปลก อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามโดยพร้อมเพรียงกันลาภผลพูนทวีเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่วมงานนี้แล้วมีชัยเมื่อกลับไปแล้วมีโชค